วันนี้พามาซื้อของจ้ะ พี่รันจะพาทำกะเพรา นี่ กะเพรา กะเพรา ทำขายวันนี้นะจ๊ะ พามาซื้อที่เซยู นี่ของกินเยอะเลย กุ้ง เพียบเลย ของซื้อ ในตลาดสด เดี๋ยวขอไปดูผักชีกันนะ ไม่รู้มีหรือเปล่า ป๊าป๊ากำลังเลือกของอยู่ ผักชีอะหนูกันนะ อันนี้มาสุ โอ้โห ผักชี นี่ เจอแล้วจ้ะผักชี นี่ มีอยู่3ชิ้น100ราคา199 บาท 45แค่นี้นะ45อัตตะ
あったあった。パクチーじゃないけどね。
これผักชีไทยのผักชีだよ。
同じだよ。
タイのผักชีだよこれ。そうでしょ？
いい
いいよいいよ。นี่มาซื้อของกับป๊าป๊า ค่ะ ผักชี ได้ของแล้วป๊าป๊าได้เบียร์แล้วก็
みかんは？
ของกินスイカあるじゃん。
あ、あった。
高いスイカ。
いいよ、買うよ。
これ。
これ
400円みんな一緒。
どれどれ？
โอ้โห 450เยนก็เท่ากับ
大きいよ。これでいい？これでいい？
100 บาทนะแฮกบาทนะ แฮกบาทสินะ ถ้าเขาร้อยกว่าบาทเมืองไทย
いいの？
ผลไม้
オッケー。
โอเค ยาไส้ยาไส้
何野菜？
ยาไส้กะเพราอิเลรุเนาะ
何入れる？
それともキノコかナスいろいろโอ้ย ฮามัสกะ
シャインマス
ใช่มัสกะ นี่ องุ่นไร้เม็ด วันนี้เจอกันกับน้องกันชัยลูกสาวนะคะไลฟ์สดมาลัย ไลฟ์สดมาลัย นี่ฮามัสกาโทจังฮามัสกาว้าโอซิโซ
それ高いんだよ。
100เยน
あ、違うじゃん。1100円じゃん。
<laughs> 1100เยน高くないよ。食べたい食べたい方がいいよ。เดี๋ยวขอซื้อมาใส่เอายาไส้ไปใส่ก่อนนะ อ๋อ นี่
しめじだよ。
เอานี้ไปใส่ เอานี้ไปใส่ ใส่เห็ด ใส่เห็ดแล้วก็ ナスないのナスナスどこอ๋อ แล้วก็ใส่มะเขือ ใส่มะเขือ แค่นี้แหละ อ๋อ
どっちが高い？
高いอันนี้โคตรแพงเลย โอ้ยแพงหมดเลยเนาะ แกกดหักใกล้แน่
それ安いじゃん、190円。
30กว่าบาท แต่ละลูก อ่ะ โอเค
50バー
อ่ะ โอเค
以上。
จิโจ้
本当に？
เสร็จเรียบร้อยจ้ะ นี่ พริกหยวก เนี่ย ใหญ่มาก
トマトは
อ่ะบีฟุงบีฟุง
ビーフはあったじゃん、家に。
โมไนสกัตตะ
下にあったじゃん。
あ、そう、あとคอนโดอีกเหรอ ใหญ่มากเลย ไปลุ้นมาลัยล้านลูกสาวแตกนะคะวันนี้อ่ะน้องกันชัยเขาจะ อ้าวป้าป้า น้องกันชัยเขาจะไลฟ์สดที่โดมสาวน้อย พี่รันพามาซื้อของวันนี้มากับป้า ทุกทีไม่ได้ไลฟ์หรอก นั่นอีกคนอะไร ไอศครีม
ヨーグルト。ヨーグルト。
นี่ ของเยอะมากสะอาด
シューマイいらない？ 100円だ。
シューマイはで好きあるじゃん。いつものこれじゃなくて。
そうじゃん、これちっちゃいから。
うん。
まあいいや。いいよ。
だし。
だしないの？
だし買った方がいいよ。あるけど。うん。นี่ อันนี้พี่รันชอบมาก เออไทยขายโตกิこれ使うね。いつも。うん。
大きいの買う。
大きい買うじゃん、タイは。じゃあ大好きだよ。じゃあ好き。私いたもいいよな。とちゃん、また来年まだ帰る、まだ帰る、帰らない、まだわかんないでしょ。
マジ
うん。
มาซื้อข้าวก่อนแพ็คโกฮัง
あ、もういいの？
โกฮังแพ็ค ชูไม่เขาเลย
麦ご飯あるって。3個買ったじゃん、この前。
私食べたよ。何もないもん。
嘘、買ったじゃん、俺。
いつ買った？昨日？
おととい。
ないよ。
嘘、3 つあったんだよ。
見たら。あ、そう？
うん。
じゃあいいよ。な、ある、あ。
あと2つあるでしょ。もういい？
うん。もういい。รอจ่ายของจ้ะ อืม นี่ นี่ พนักงานจ่ายของ
ないです。
นั่นนี่ อืม ไอ้ปะปะ
どうしようかな。
<laughs> ไอศครีมทำไปใต้นะ โต้ลูกกันนะ นี่ขนม ขนมปลา นี่ เป็นปลาเป็นตัวตัวน่ะ เออ นี่ เขาก็ทำหยอดเป็นตัวตัว เออ พริกหยอด โอ้สุดยอดมาก อืม คนเยอะมากเลยเห็นไหม เอาวันนี้เราเอาใจช่วยลูกสาว มาลัยล้าน นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เหมือนเดิมจ้า ให้กำลังใจลูกสาวจ้ะสู้ๆขอให้มาลัยล้านแตกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะฝากดูคลิปด้วยช่วยดูคลิปด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ